ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ ยี่สิบสามจุดศูนย์ น ซึ่งอยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของเทศบาล ได้อนุมัติถุงยังชีพจำนวน หนึ่งรายการแล้ว ผมขอ
ครูก็บอกแล้วมากันเอา ไปเลยค่ะทั้งสองคน ก็ก็อุ้มถุงเลยค่ะก็จับถุงเลยค่ะก็
เอ็ดขึ้นไปเลย
อ่าอ่าเอส
เดียวคนเดียวคนเดียว
โอเคค่ะ
โพเดียมโพเดียม
ท่านผู้ประสบภัยนะครับ ให้ท่านมีความอบอุ่นใจว่าเมื่อใดก็ตาม ก็ จะมีความช่วยเหลือมานะครับอันนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้กับทุกคน เพราะฉะนั้นประการต่อมาก็เพื่อที่จะขอบคุณบรรดาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการช่วยเหลือผู้ประสบนะครับที่ เข้ามาช่วยเหลือหน่วยงานราชการกำลังใจให้กับทุกท่านครับขอบคุณครับ
สองสองฝั่งเลยครับสอง
ต่อไปพมจนะคะ
อ๋อปัจจุบันไม่
อ๋อไฟไหม้
ขึ้นไปได้ครับ
เริ่มจากห้องนี้ครับห้อง
รู้ตัวตอนประมาณห้าห้าทุ่มครับ
แต่ห้อง
เข้าไปอยู่ด้านนี้ด้านนี้นะครับ
ไหมลูกพอดีท่านผู้ว่าอยู่ไหมลูกตอนนั้นอยู่ไหมครับ
ยังไงตอนไฟไหม้ตก